ดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ EP ที่565นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็น สมเด็จนะครับนี่ครับ สมเด็จเก่านะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับหนึ่งครับด้านข้างนะครับมีรอยปาดเลยนะครับ สมเด็จเก่าๆนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ300 บาทนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ สมเด็จวัดเกต เก่าเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็300นะครับ สมเด็จวัดเกต300 บาทนะครับ หมายเลขสามครับเป็นพระกิ่งครับ พระกิ่ง มีจานครับ พระกิ่ง เนื้อเมฆพัดมีจานนะครับแต่งเก่านะครับหมายเลขสามนะครับ แต่งเก่านะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกรักนะครับ ตาเนื้อผงคุกรักนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นขุดสะหลวงปู่เผือกนะครับ องค์นี้มีกดยันด้วยนะครับ ขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อหลิวนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองพ.ศ. 2505นะครับ เส้นแตกเส้นวิ่งนะครับด้านหลังนะครับ หลวงปู่หลิวปี05นะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อทองมานะครับเนี่ยครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับขออภัยนะครับล็อกเก็ตพระอาจารย์ฟั่นนะครับเป็นล็อกเก็ตสองหน้านะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับปี38นะครับเนี่ยครับ ชัยนาทนะครับออกวัดใหม่เจริญธรรมนะครับ หลวงพ่อกวยปี38นะครับ หมายเลขเก้าเป็นพระรอดนะครับพระรอดเก่านะครับ เนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อ คล้ายเนื้อผงเนื้อดินนะครับ พระรอดเนื้อดินนะครับ มีหน้ามีตาติดคมชัดนะครับ หมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อไป วัดกำแพงนะครับ หลวงพ่อไปนะครับ วัดกำแพงนะครับ เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับ เป็น น่าจะเป็นพระกู่นะครับเลี่ยมเก่ามานะครับเนี่ยครับเลี่ยมเก่า เลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับเนี่ยครับเลี่ยมแบบสมัยโบราณนะครับ องค์เล็กๆนะครับเนี่ยครับ คล้ายๆพระรอดนะครับ หมายเลข12นะครับ เป็น พระปิดตา เนื้อโลหะเก่านะครับน่าจะเป็นสายใต้นะครับ หลังเป็นยันนะครับ โลหะเก่าย่นๆเลยนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ หมายเลข13นะครับ เป็นนางพญานะครับ นางพญานะครับ มีแร่นะครับ พิมพ์วัด ลงทอนะครับ หมายเลข14นะครับ เป็น พระผงเก่านะไม่ทราบที่มานะครับ เป็นพระผงนะครับ นี่ครับเก่านะครับเลี่ยมอย่างเก่าเลยนะครับเนี่ย เป็นพระผงเก่านะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ดูเลี่ยมนะครับเก่า ใน15นะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่เหมือนนะครับ วัดกำแพงนะครับ เนื้อผงครับ ปิดตาหลวงปู่เหมือนวัดกำแพงนะครับ หมายเลข16นะครับ เป็นหลวงพ่อดำวัดตุยงนะครับ ปี16นะครับ เหรียญหลวงพ่อดำวัดตุยงนะครับนี่ครับดูกระแสด้านหลังนะครับ ปี16นะครับ หลวงพ่อดำวัดตุยงนะครับ ปัตตานีนะครับ หมายเลข17นะครับ เป็นเหรียญพุทธสีหิงนะครับ ปี17ในอันปากก้านะครับ เป็นเหรียญใหญ่นะครับ ปี17นะครับ พิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับเนื้ออันปากก้านครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับนครศรีธรรมราชนะครับ พุทธสีหิงนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ หมายเลข18นะครับ เป็นพระกิ่ง หลวงปู่แหวนนะครับ ไกรทองนะครับ ปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะครับ พระกิ่งหลวงปู่แหวนนะครับ 19นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับหลังพปลนะครับนะครับ ออกคล้ายสีออกนวะนะครับนะครับ เขียวๆนะครับ หมายเลข20นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อผงนะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดเนื้อผงนะครับ เก่านะครับ21นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เงินวัดบางคลานนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลข21นะครับ หมายเลข22นะครับเป็นหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะครับเก่าๆนะครับนี่ครับ ผิวโลหะย่นๆนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ23นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ24นะครับเป็น พระชัยนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ อุดผงนะครับ25นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อ เพลินวัดหนองไม้เหลืองนะครับปี2500นะครับ26นะครับเป็นพระศิวลีอาจารย์ชุมนะครับอาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับเลี่ยมเก่านะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับอาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับ27นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ28นะครับเป็น หลวงพ่อโตนะครับวัดบางพลีนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดบางพลีนะครับหมายเลข28นะครับ หมายเลข29นะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์นะครับ รุ่นจันเพ็ญนะครับเนื้อนวะนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณเนื้อนวะวัดสุทัศน์นะครับ30เป็นตะกรุดลูกปืนไม่ทราบที่นะครับเนี่ยครับเก่านะครับ ด้านในมี มีอะไรอยู่ข้างในเขย่ามีเสียงดังครับเป็น ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับเป็นตะกรุด ปืนนะครับปืนเก่าแล้วนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับคนค้นพระนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ